ก็จ้อยอยู่นี่ก็อยู่ตรงไหน
ไหนออกออก
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
จับมา
ก็ไปกันไงล่ะ
จับสิจับ
เข้าไปข้างในนายพ่อ
อ้าว อ้าวเข้าไปแล้ว เข้าไปข้างในนี่เปล่า
ไม่ก็ไปกันไงก็ไปกัน
เมืองไหนเข้ามาในนี่เหรอลูก
ก็ไปในนี้
เอาไปดิ
จะไปได้ไม่รู้
ไหนอยู่ไหนไปไหนล่ะ
นะ เอาไปไหนล่ะ
นู่นอยู่นู่น
ก็เข้าไปในตู้พ่อ
อืม
ไล่ออกมาลูก
ไหนดูดู
ไม่ได้
ไม่จับออกมานี่ให้พ่อจับ
มานี่พ่อพ่อ
อยู่ตรงนี้นะ
มันไหน
มีตรงนี้จะจะตรงนี้ยาวหน่อยเอานี้หน่อยเอาปูใหญ่ๆหน่อย ไม่ได้ทำงานไม่ได้ก็มาก็ปูใหญ่ๆเอาปูหน่อย
นะ
อืม
อยู่ไหน
นี่
เอามา มาวางตรงนี้ เอามา
ไม่
อย่าอย่าไปตีเขาเอา
อืม อย่าไปโยนใส่เขาอย่าไปเอารถโยนใส่เขาลูกไม่เอา
กะ ดู
กล้า
ดู ดู
นี่ไม่เอาไม่เอา อย่าไปโยนใส่เขานะลูกอืมอืม
เอาก็ไปไหน
ดู
ไป
ก็ไปเย้ไปแล้วไปแล้ว
เรื่องใหญ่อะเรื่องใหญ่มาก
อืม
ไอ้ปูเดินเนี่ยเรื่องใหญ่เนี่ย
แหม
อย่าไปโยนใส่เขาน่ะ
อย่าไปโยนใส่เขาลูกไม่เอา
ดูกายเยี่ยมแล้ว
อย่าไม่ได้หาเหยียบไม่ได้ลูกมาหาพ่อแล้วเนี่ย
ปุ่นนะก็มันนะก็เหรอแกจะก็เอาไป
อืม อืม
เอาไปก็เอาไปก็ยังก็ไปกันนี้แล้ว
อืม
จับมา
ก็ไปกันไหนนะ
จับไหมนี่สิลูกจับไหม
ก็ไปกันไง
อ่า
จับมาใส่กระมังแล้ว
อืม
ไม่ใช่กับมัน
เห็นไหม
ไม่ใช่กับมันจะดูไม่ใช่กับมัน
อ่ะดูตรงนี้อ่ะตรงนี้ ดูอย่าไปทำเขานะลูก
ก็จำฮะ
อืมดูเฉยๆดูอย่าอย่าไปโยนใส่ไม่เอาอย่าอืม